สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็เจอกันกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางดาว วี ไอ พี แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกติ งวดวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ แต่ว่ามาดูของวันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนแล้วกันนะคะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ผลดาว V ออก ห้าหกหนึ่ง ห้าสี่ พี่น้องให้ศูนย์กับเจ็ด อันนี้หลุดไปนะคะสำหรับดาว วี ไอ พี คืนวันศุกร์นะคะ ศุกร์ที่ ยี่สิบห้า นะ ดาว วี ไอ พี หลุดนะคะ ผลหุ้นดาวโจนส์ปกติวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ผลออก แปดเจ็ดห้า บวก เก้าสอง ปิดบวกนะคะ ปิดบวก พี่น้องอาจับให้ หก แล้วก็ แปด แต่ว่ามา เจ็ด กับ เก้า อันนี้พี่น้องก็จับให้คู่บวกนะ ถ้ามา หก ก็คู่กับ แปด เจ็ด ก็คู่กับ เก้า มา เจ็ด กับ เก้า เลย พลาดไปพี่น้องก็ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้ว จันทร์หยุดเนาะมันวันจันทร์เขาปิดนะคะ มีอังคารพุธพฤหัสศุกร์หลุดหนึ่งวันนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเข้าเข้าอังคาร เด้งพุธ พุธมานะคะ พุธเข้าพฤหัสก็เข้านะพฤหัสก็เข้าด้วยนะคะ ส่วนวันศุกร์หลุดไปพลาดไป อันนี้ก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะสำหรับแฟนคลับดาวโจนส์ทีนี้วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด สิ้นเดือนเนาะกุมภาพันธ์นะคะ สิ้นเดือนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ มาดูดาว วี ไอ พี กันก่อนนะคะ คืนนี้พี่น้องให้เด่นศูนย์กับเด่นสอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สอง ห้า นะคะ กัน หนึ่ง สาม แล้วก็ หก สาม สาม ตัว แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ สาม เก้า สอง สาม หก หนึ่ง ศูนย์ ดาว วี ไอ พี ช่วงนี้ดาว วี ไอ พี ก็บอกได้เลยว่ามีเข้ามีหลุด มีเข้ามีหลุดนะคะ คือไม่ไม่แบบต่อเนื่องเหมือนเมื่อก่อนนี่สถิติดีมาก เข้าไปแบบ เจ็ดวัน สิบวันนะคะ เข้าติดติดติดกันอย่างนี้ แต่ช่วงนี้บอกได้เลยว่าดาว วี ไอ พี เขาออกแปลกๆ เหมือนเหมือนรู้ทางเราหรือเปล่าไม่รู้ เหมือนแบบให้เราให้เรางงให้เราสับสนเดี๋ยวย้อนกลับไปย้อนกลับมาย้อนกลับไปย้อนกลับมา เขาไม่มาต่อเนื่องอะเขาไม่มาต่อเนื่อง โอเค คืนนี้เราก็มาดูกันนะคะ ยังไงก็ลุ้นเบาๆเพื่อความสนุกสนานไปก่อนนะ ทีนี้เรามาดูดาวโจนส์ปกติกันค่ะ หุ้นดาวโจนส์นะคะ หุ้นดาวโจนส์ปกติคืนนี้พี่น้องให้เด่นแปดกับเด่นศูนย์ พี่น้องจับให้คู่บวกนะ เพราะว่าวันศุกร์บวกเยอะอยู่บวกสองกว่าเลย วันนี้ก็มองไปที่บวกแล้วกันค่ะ แปดสอง แปดสาม แปดห้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์แปดนะคะกันเจ็ดหกแล้วก็ห้าหก หกแปดห้า หกศูนย์สาม ห้าเจ็ดหกแล้วก็ห้าแปดสามหลักร้อยพี่น้องมุ่งไปที่หกแล้วก็ห้า นะคะสำหรับหลักร้อย คืนนี้ พี่น้องก็จัดไปที่บวกถ้าลบนะแปดเขาจะคู่กับเก้า ศูนย์คู่กับอะไรพี่น้องก็ลืมนะคะแต่ว่าพี่น้องเน้นไปที่คู่บวก ถึงจะบวกจะลบเราก็เล่นคู่เดิมนะคะคือแปดกับศูนย์สายรูดรูดได้เลยค่ะโอกาสนะคะโอกาสเด้งเพราะพี่น้องอาจจะเลือกคู่ให้พลาดไปนะคะฉะนั้นรูดชัวร์กว่ารูดสองหลักก็เด้งถ้ามาแปดถ้านับมาหน้าบวกแปดกับศูนย์นะคะส่วนใครไม่ไม่รูดอยากวัดดวงอยากลงทุนน้อยก็จัดตามนี้ได้เลยติดตัวกันไปด้วยนะเจ็ดหกกับห้าหกนะคะเพราะว่า เคยออกเจ็ดห้าแล้วอาจจะวนกลับมาเจ็ดหกอีกนะคะบางทีตัวเลขเขาก็จะวนไปวนมาอยู่อย่างนี้ค่ะอาจจะไม่ไปไกลนักฉะนั้นติดกันเจ็ดหกไปด้วยแล้วกันนะคะกับห้าหกนะ โอเคสำหรับหุ้นดาวโจนส์คืนนี้ก็ขอให้เป๊ะขอให้ปัง แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะมีเข้ามีหลุดมีปังมากปังน้อยเป็นเรื่องปกตินะคะยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยถ้าเกิดพลาดไปนะคะ และก็พรุ่งนี้วันที่หนึ่งมีนาคมแล้วใครที่รอลุ้นหวยรัฐบาลไทยเราก็สามารถดูคลิปได้นะคะของพี่น้องก็ลงแล้วลงในคลิปเพิ่งจะลงไปนะคะ เพิ่งจะลงไป เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะสามารถดูได้สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยของพี่น้องแล้วก็รวมกับสำนักท่านอื่นๆด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ YouTube ช่วงนี้ก็ไลค์ ให้คะแนนไลค์เยอะขึ้นนะคะให้คะแนนไลค์เยอะขึ้น ร้อย up นะคะวันนี้คลิปนี้ก็ขอร้อย up สองร้อยขอให้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็ฝากแชร์ด้วยสมาชิกใหม่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ